สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันหลังหวยไทยออกนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ เสียงไก่เป็นไรก็ไม่รู้นะคะ มาดูกันนะคะ หลังหวยไทยออกนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังนะคะ แอดขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ โอ้ยหวยออกอยู่ปลายจมูกเราเนาะศูนย์เก้าสามนะคะ ศูนย์เก้าสามนี่ออกหวยอื่นบ่อยมากเลยนะคะ พวกหวยหงหวยหุ้นหวยอะไรอย่างนี้ค่ะ อุ้ยออกบ่อยมากค่ะ มาหวยไทยเฉยเลยเนาะ ถ้าเป็นเจ็ดเก้าสามก็จะได้อยู่ จับไม่ได้ศูนย์เก้าสาม ได้แต่สองตัว บ้านเลขที่ค่ะบ้านเลขที่ มาดูกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เลขดับบนของเราก็ดับผ่านนะคะ ดับผ่านนะคะ ออกศูนย์เก้าสามนะคะ ให้ดับบนหกดับผ่านนะคะ อันนี้ดับบนล่างของเรานะคะ ดับบนล่างให้ไปที่ศูนย์นะคะ ให้ไปที่ศูนย์นะคะ ดับไม่อยู่หลักร้อยนะคะ หน่วยสิบร้อยเนาะ ดับไม่อยู่หลักร้อยค่ะ ที่เหลือดับอยู่หมดก็ถือว่าหลุดนะคะ หลุดเลยค่ะ แต่สำหรับแอดเนาะ สามตัวแอดก็มีศูนย์อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าสองตัว ถ้ามาเก้าศูนย์อย่างนี้ตายค่ะ แอดไม่มีศูนย์เลยนะคะ หลักหน่วยกับหลักสิบค่ะ หลักหน่วยกับหลักสิบแอดไม่มีศูนย์เลยนะคะ โชคดีค่ะ โชคดีที่นางไปหลักร้อยนะคะ ไม่งั้นแอดก็ดับแทนศูนย์เลยค่ะ โอ้ ยังช่วยได้เยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าหลักหน่วยกับหลักสิบแอดไม่มีศูนย์เลยนะคะ หวยแอดไปนะคะ แอดตัดศูนย์ทิ้งหมดเลย ประหยัดงบได้เยอะมากค่ะ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ สูตรดับสามสูตรนี้ต้องขอบคุณเขาละค่ะ ขอบคุณที่ยังดับอยู่เอาอยู่นะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะ สามตัวแอดไม่ค่อยสนใจนะคะ เพราะว่าสามตัวยังไงเราก็ต้องมีศูนย์ไปอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาหลักหน่วยหลักสิบนี่เครียดเลย โอ้โชคดีที่ไปหลักร้อยนะคะศูนย์ ดับล่างห้านะคะ ดับผ่านค่ะ ดับผ่านนะคะ สวยๆเลย หนึ่งสี่นะคะ ใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ เบาลูกเบา ก็นี่นะคะก็ชนกันกับเลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะเพราะว่าห้าดับนะคะเพราะว่าห้าดับเนาะ ห้าดับ ห้าดับก็มาสูตรนี้นะคะสี่โอ้เม็ดเดียวชนกันเลยสูตรวิ่ง เลขวิ่งสูตรสองนะคะเข้าล่างนะคะมาดูเลขปฏิทินของเราเลขปฏิทินดับอนาถค่ะมาเข้าอันนี้แทนนะคะนี่ มาเข้าอันนี้แทนนะคะ เลขมาเข้างวดนี้แทนเนาะถ้าไปงวดก่อนหน้าละมึงเอ้ยว่ะ เลขปฏิทินก็หลุดนะคะเลขปฏิทินหลุดค่ะ ก็ขออนุญาตเลื่อนชุบไปชุบมาเด้อ พระเอกของเราก็เข้าบนตามคาดเลยค่ะเข้าบนตามคาดพระเอกเข้าบนดีมากเลยเนาะพระเอกเข้าแต่บนนะคะชุดวินของเรานะคะ เรียกถูกไหมก็ไม่รู้เนาะชุดวินของเรา เข้าตามคาดเลยค่ะเข้าไปที่เก้านะคะ เลขมาสูงเนาะเลขวันพระ แอดก็ยังไม่ได้ไหว้พระจุดธูปเลยเนาะเดี๋ยวจะไปไหว้พระแล้วค่ะ หวยออกแล้วเขาบอกว่าหวยออกหมดแล้วยังไม่ได้จุดอีกเอาเราเอาหวยอื่นก็ได้นะทุกคน เพิ่นให้เลยเด้สามเก่าตรงตุงเลยตัวนั้น โอ้เก้าสามหวยออกเก้าสามใช่ไหมคะ ศูนย์เก้าสามเนาะ เพิ่นให้เลยเด้บัตรเลขที่แอดเจ็ดสามเก้า มาเจ็ดสามเก้าคือสีเดสลองวะ เลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็โอ้ยแอดให้ไปสี่สองเนาะเม็ดเดียว ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวก็เข้าไปเต็มเต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเหนียวเลยนะคะเข้าทุกอันเลยนะคะนี่เลขฝันนะคะ ฝันว่าฟันหน้าหลุดหนึ่งซี่หวยมีหนึ่งจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าแอดไม่มีหนึ่งในเลขของแอดเนาะแอดมีสองสองสองสามสองสี่นะคะสามสามสามสี่อันนี้เป็นเลขที่ เป็นเลขแอดที่เล่นประจำนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าฟันหน้าหลุดนี่เขาตีว่าอะไรแต่ว่าหนึ่งก็เน้นๆแล้วละค่ะ อันนี้เป็นเป็นตัวเลขชุดวินนะคะชุดวินเนาะถ้าเจ็ดแปดเก้าไม่หลุดก็มาตามนี้ค่ะเข้าไปที่สามเก้านะคะ โอ้นี่ศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าโอ้โหใครจะจับได้เนาะ ก็เข้าไปค่ะดีใจด้วยนะคะทุกท่านนะคะก็เต็มๆค่ะเข้าไป เข้าไปนะคะส่วนเลขล่างของเรางวดนี้หลุดนะคะ เลขล่างของเรางวดนี้หลุดเลยค่ะไปที่บนแทนนะคะถือว่าหลุดค่ะ ไปบนเลยค่ะ ตารางก็หลุดเลยนะคะตาราง ตารางนะคะตารางหลุดค่ะตารางหลุด โอ้มีเลขหกตัวยังหลุดทุกคนเอ้ย ชุดสามตัวหลุดนะคะตัดแค่ได้หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ชุดสามตัวไม่เข้าค่ะหลุด สามตัวไอ้ล็อตล็อตใหม่นี่หลุดนะคะ มาแต่หนึ่งสี่หวยก็มีแต่สี่หกเก้าอะไรเนี่ยเนาะ แต่ว่าหกใครที่เล่นก็ต้องตัดหกออกแล้วล่ะค่ะแต่สามตัวแอดไม่ตัดเลขดับนะคะ ทุกท่านอาจจะว่าอ้าวทำไมมันดับแล้วทำไมถึงมีนะคะ แอดเน้นไปที่สองตัวมากกว่าค่ะสามตัวมัน ถ้ามันไม่มาก็คงไม่มาด้วยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าโอ้ยเนาะสามตัวเนาะทุกคน มันก็ไว้ใจไม่ได้เด้ แอดไม่เอาแค่สองตัวค่ะสามตัวแอดเอานะคะสูตรเลขดับของแอดนะคะ อันนี้แอดมาล่างหมดเลยนะคะมาล่างค่ะแอดไม่ได้ให้บนนะอันนี้ก็ไม่เข้านะคะมันไปหนึ่งสี่โอ้ไปสี่สองแอดไปสี่สองค่ะแอดไม่ได้เอาหนึ่งสี่นะคะแอดเอาสองสี่ แต่เสียดายค่ะ เลขล็อกเงินแสนของเรานะคะไม่รู้ใครได้ออมสินหรือเปล่านะคะส่วนตัวแอดได้นะเพราะว่าแอดเอาไปเล่นทั้งออมสินเลยนะคะออมสินแล้วก็ หวยไทยค่ะออมสินแต่ว่าหวยไทยแอดตัดศูนย์ออกนะคะหวยไทยแอดตัดศูนย์ออกเนี่ยค่ะ หวยไทยแอดตัดศูนย์ออกก็เหลือแค่หกชุดเนาะโอ้ไปไม่ถึงสามเก้าทุกคน เฮ้ย ศูนย์หนึ่งสองสาม ไปไม่ถึงสามเก้าค่ะทุกคน มันมาหยุดแค่สองเก้านะคะอันนี้ก็ถือว่าหลุดไปนะคะแต่ว่าไปเข้าออมสินค่ะไปเข้าออมสินนะคะ ไปเข้าออมสิน ใครไปออมสินก็หมานก็เฮงนะคะเลขล็อก เลขล็อกนี้ก็เข้าออมสินบ่อยๆ ก็หมดแล้วนะคะหมดแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะก็รอรับชมรับฟังเนาะใครเฮงใครปังงวดนี้แอดดีใจด้วยนะคะใครแตกสามตัวแอดอิจฉาจังเลยนะคะแอดไม่แตกนะคะ เสียดายค่ะโอ้ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ ศูนย์เก้าสามแอดจับไม่ได้ค่ะ จับไม่ได้มีแต่ศูนย์พวกศูนย์เก้าแปดศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีศูนย์เก้าสามว่ะ สามตัวแอดไปละหมดละค่ะสามตัวแอดไม่สนเลขดับนะคะแอดสนแต่สองตัวค่ะ ช่วยประหยัดงบได้เยอะนะคะเลขดับก็รอรับชมรับฟังนะคะงวดหน้า บางทีเราต้องมีเลขดับไว้ตัดเลขนะคะ ไม่งั้นตาย โอ้ยเลขเป็นร้อยตัวค่ะทุกคน ไข่แตกสามตัวงวดนี้โอ้ดีใจสวยอยู่นะคะหวยสวยค่ะศูนย์เก้าสามสวยจริงๆ เป็นหวยที่แอดก็ตามอยู่ค่ะแต่ว่าพอมาหวยไทยไม่ได้ตามเนอะมันหลายตัว ไม่ใช่ว่าไอ้นี่หรอกค่ะลืมหลายตัวเกินนะคะหลายตัวเกินแอดไปเยอะนะคะสามตัวสามตัวไปเยอะไปหลายตัวค่ะจับไม่ได้ใครจับได้นี่โอ้โชคดีเนาะ ก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนเนาะงวดหน้าเจอกันใหม่ค่ะขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ